ให้อาหารไก่ตอนเย็นครับมื้อนี้ บรรยากาศตอนค่ำๆครับ มีแดดแน่มื้อนี้ ฝนบ่ตก กำลังเริ่มเป็นหนุ่มครับ แม่นี่เป็นแม่พันธุ์นำเข้ามาใหม่ครับ เป็นไก่สายเลือดแจ็คกะลิน บวกสวนมะนาวครับ ลองเอามาเฮ็ดเบิ่งครับ ก็บ่หลายครับช่วงนี้ เป็นหน้าฝนเนาะครับ ก็เลยบ่อยากเพาะมันหลาย เพาะมากะ รอดยาก นี่เป็นสายเลือดนมลงมีครับ เป็นพอเป็นพระจันทร์เสี้ยว แม่เป็นสายโกโก้ครับ กำลังใหญ่ครับ ตัวใหญ่ก็ได้6 เดือนแล้วครับ ตัวน้อยนี่ก็4 เดือน กำลังงามครับ ไก่กระซ้ำนี่แหละครับ ก็ เน้นให้ข้าวเปลือกเป็นหลัก แม่ลูกอ่อนนี่ก็เป็น สายจักรินบวกสวนมะนาวคือกันครับ ให้ลูกได้7 โต ลูกได้อาทิตย์แล้วครับ อาทิตย์กว่าๆแล้ว ผมก็เน้น ปล่อยพื้นที่กว้างครับ ให้มันมีที่วิ่งเล่นเนาะไก่สิได้แข็งแรง ที่เลี้ยงมาก็บ่ค่อยมีปัญหาหยังเด้อครับ บ่มีโรคบ่มีหยังครับ ก็เน้นแต่ข้าวเปลือกละหลายกว่าอาหาร กับหญ้านี่แหละครับ ให้ได้กินหญ้า วันนี้ก็ให้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว มื้อหลังค่อยว่ากันใหม่ <laughs> ฝากติดตามหน่อยด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ